โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนเนี่ยเข้าสู่ช่องอารุณกับทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแบบว่านะครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแบบว่าโชว์ท่าใหม่ประมาณสักสามท่านะครับไม่รู้ว่าคุณดูเนี่ยสุ่มกันหรือยังแต่ว่ามันน่าจะเพิ่งมาหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มันไม่รู้ คือง่ายๆมันก็มาประมาณหนึ่งแล้วแหละทุกคนแต่ผมก็จะแกล้งเป็นบอทเว้ยแล้วแบบไปสุ่มทีมอะไรอย่างเงี้ยมาดูว่ากิติกิริยานะครับผมของคนในทีมจะเป็นยังไงว่าผมเนี่ยมีท่าแบบโคตรเท่นะครับผมทุกคนเอาว่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงในชื่อคลิปว่าเนี่ยผมแต่งตัวไก่สุ่มทีมอะไรกันอะไรประมาณนี้ทุกคนครับโอเคไปเริ่มกันเลย let's go
เฮ้ยเย็ดเย็ดในคอมด้วยเย็ดโคตึงเกิน
พูดถึงอะไร
โทรทัศน์ดีกว่า
โอตึงเกิน
พี่ได้มา
เขาเล่น
พี่ได้มา
เขาเล่นในโทรทัศน์
ฮัลโหลครับ
อุ้ยเย็ด
พี่ได้มา
อุ้ยเสียงหล่อเกิน
สเปคเลยอ่ะ
อุ้ยสเต็กเลยอ่ะ
เฮ้ย
พี่เก๋แทงกู
สเต็กเลยสเปคครับเนี่ย
โอ้เสียงหล่อเกินนะพี่
โคตรน่าเกลียดว่ะโคตรน่าเกลียดว่ะ
ที
เฮ้ย่พี่เสียงหล่อเกิน
เสียงเสียงเสียงบ้านใครวะ
สนใจกินสเต็กไหมครับ
เย็ดตูดครับเย็ดตูดเย็ดตูดครับเย็ดตูด
เฮียน่าเกลียดเฮียโด
โอ้โห
โคตรน่าเกลียดวะโน
เย็ดตูเลยเหรอใจเย็นผมเป็นผู้เล่นใหม่นะเนี่ยเปิดมาก็แบบโดนเย็ดเลยเหรอ
ไม่นะครับ ไม่ไม่จริงครับไม่จริงโอ้โหตึงเกิน
โคตรน่าเกลียดเลยโคตรน่าเกลียดเลยวะโน
ไม่มี
โอ้โหเกินเนี่ยผมเพิ่งไปแบบไปจัดท่าใหม่มาเนี่ยมีท่าเดียวนะครับเนี่ยที่มี คือท่าเมื่อกี้เลยแล้วก็มีท่าหัวใจในไว้พี่นะครับ พี่ครับ
ว่าไงครับว่าไงครับว่าไงครับฮัลโหลครับ
อะไร
แต่สักบาทสักสิบยี่สิบบาทอะไรก็ได้ เฮ้ย หายไปใส่วันนี้
ทำไมทำทำทำไมเสียงพี่หล่อจังครับ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยหายเอา
พูดไปเล่นไป
เอาออฟไลน์
ยังวะ เจ้าหญิงเหรอ
อยากบอกให้คนนั้นได้เข้าใจว่าฉันห่วงใจ
เฮ้ยทำไมแบบร้องเพลงเพอจังเขาเนี่ย
อ่ะ ใครอ่ะอืมอ๋อใครเข้ามาเนี่ย
ผมเองผมเอง
อ๋อ
ผมที่เคยไปอยู่ในฝันของคุณไง
เฮดโย
แล้วใครร้องเพลงเมื่อกี้โคตรเพอเลยอะ
ไม่รู้
ร้องให้ฟังอีกตาหนึ่งได้ปะ
เราลองไม่เป็น
หืมใช่เหรออืมเดี๋ยวเสียงใครเหมือนพระเอกลิเก เราชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
อืมชื่อแกมครับ
ชื่อแก้มเหรอเจ้าแก้วใช่ปะ
ใช่
อ๋อเป็นแค่เดียวกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ว้าวอ่าคนหนึ่งชื่อแก้วแล้วคนหนึ่งชื่อหญิงเหรอ
ใช่
อุ้ยทำไมชื่อมันคล้องจองกันจังอะ
เสียง
เจ้าแก้วกับเจ้าหญิง แล้วเจ้าชายอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับ
โอ้เราไม่รู้
งั้นขอเป็นเจ้าชายได้ไหมจะได้คู่กับเจ้าแก้วกับเจ้าหญิงไง
ไอ้เหี้ยยังชอบเลย
เอ้าชอบแล้วเหรอ ถ้าชอบเราก็เป็นแฟนกันไหมครับ โอเคครับ เราอยู่จังหวัดไหนกันครับเนี่ยเจ้าแก้ม
อยู่อยู่เชียงใหม่ครับ
เฮ้ย สเปคเลยอะ
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
มีแฟนแล้วเนี่ยดูทรงละ ใช่ไหมครับ